สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับกลับเข้าสู่ช่อง LUXER นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับผมวันนี้นะครับเป็นเครือข่ายของ TrueMove นะครับผมนะวันนี้มีทั้งหมด เจ็ด ตัวนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมในต่อๆไปนะครับโอเคนะครับผมก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับไม่ควรมีตังในซิมเพื่อป้องกันการโดนหักเงินนะครับผมและก็แนะนำว่าใส่ให้ครบทุกตัวนะครับรหัสเน็ตทุกตัวเนี่ยมีเงื่อนไขนะครับถ้าซิมของคุณตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตก็สามารถใช้งานได้นะครับแต่ถ้าซิมของคุณไม่ตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับผมนะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามผมให้ถึง สองพัน subscribe ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่กดติดตามมากๆเลยนะครับผมโอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปเริ่มรหัสเน็ตตัวแรกกันเลยนะครับสำหรับรหัสเน็ตตัวแรกดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์นะครับดอกจันเจ็ดหนึ่งหกสองสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับสิบกิกนะครับผมใช้งานได้เจ็ดวันหรือว่าหนึ่งสัปดาห์นะครับผมนะทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจัน เจ็ดหนึ่งหกสองสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับสิบกิกนะครับผมใช้งานได้เจ็ดวันหรือว่าหนึ่งสัปดาห์นะครับ สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่สองนะครับดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์นะครับดอกจันแปดหนึ่งสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับผมสองร้อยห้าสิบ เอ็ม บี นะครับใช้งานได้หนึ่งวันนะครับผมนะ ก็ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดหนึ่งสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้สองร้อยห้าสิบ เอ็ม บี ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ แล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่สามนะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับดอกจัน แปดศูนย์แปดหนึ่งสองสามสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับห้าร้อย เอ็ม บี ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับดอกจันแปดศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งแปดสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้หนึ่งร้อยห้าไอห้าร้อย เอ็ม บี ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ แล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่สี่นะครับดอกจันเก้าสามห้านะครับดอกจันเก้าสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับสองกิกนะครับผมใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนนะครับผมนะทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้สองกิกใช้งานได้ สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับต่อไปนะครับเป็นรหัสเน็ตฟรีตัวที่ห้านะครับดอกจัน หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับไม่จำกัดนะครับความเร็วหนึ่งร้อยห้าสิบ เค บี ใช้งานได้หนึ่งชั่วโมงนะครับผมทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม บี นะครับผมใช้งานได้หนึ่งชั่วโมงนะครับโอเคนะครับต่อไปเป็นตัวที่หกนะครับผมดอกจันแปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ สิบห้ากิกใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนเลยนะครับผมนะโอเคทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจันแปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้สิบห้ากิกใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนเลยนะครับ โอเคนะครับต่อไปเป็นตัวที่เจ็ดนะครับผมดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับดอกจัน ศูนย์เก้าเจ็ดหก สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ สิบ เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับผมทวนกันอีกครั้งหนึ่ง ดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับ ดอกจัน ศูนย์เก้าเจ็ดหก สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ สิบ เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ให้ผมด้วยกันละกันนะครับผมนะ ใครใส่ได้ไม่ได้ยังไงคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับ อยากได้รหัสเน็ตของเครือข่ายไหนนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ TrueMove กดหนึ่งนะครับผม เอ ไอ เอส กดสอง แล้วก็ ดี แท็ก กดสามนะครับ เดี๋ยวผมจะดูเสียงส่วนมากแล้วก็จะทำคลิปให้นะครับสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ
วิธียกเลิกเน็ตฟรีจะมีทั้งหมดสองแบบนะครับ ก็คือวิธียกเลิกเน็ตฟรีทีละตัวนะครับ แล้วก็ยกเลิกเน็ตฟรีทั้งหมดที่เราเคยสมัครนะครับผม โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะยกเลิกสำหรับเน็ตที่เราเสียตังค์ในการเติมหรือเปล่า แต่แน่นอนว่ามันจะยกเลิกเน็ตฟรีนะครับผม เพราะฉะนั้นก็โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมจะเริ่มจากยกเลิกทีละตัวก่อนนะครับสำหรับการยกเลิกทีละตัวเนี่ยนะครับ ก็ให้ทุกคนกดดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งนะครับผม หลังจากนั้นให้กดดอกจันนะครับผม กดตัวที่จะยกเลิกนะครับ ตามด้วยสี่เหลี่ยมนะครับผม ก็อย่างเช่นอ่ะผมจะยกเลิกตัวที่เป็นรหัสเน็ตฟรีของพม่านะครับ ก็คือดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าสี่เหลี่ยมนะครับ วิธียกเลิกทีละตัวก็คืออ่ะสมมุติถ้าผมจะยกเลิกตัวนั้นก็ดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งนะครับผม ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้านะครับ ตามด้วยสี่เหลี่ยมนะครับ แค่นี้นะครับ ดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยนะครับ ก็เป็นตัวยกเลิกนะครับสำหรับดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเนี่ยก็จะเป็นรหัสเน็ตที่เราจะยกเลิกนะครับ ก็ให้กดสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกไปได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นการยกเลิกทีละตัวนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีนะครับผมก็สำหรับวิธีที่สองเนี่ยนะครับ ก็คือยกเลิกทั้งหมดนะครับ โดยการในการโดยการยกเลิกทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็ให้กดดอกจันหนึ่งเก้าศูนย์สี่เหลี่ยมแค่นี้เลยนะครับ แล้วก็กดโทรออกไปได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นการยกเลิกทั้งหมดเน็ตฟรีทั้งหมดเลยนะครับผม